สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะ วันนี้นะคะ คือว่าจะไปขายของที่ตลาดนัดนะคะ ที่จะไปขายนี่นะคะ เป็นผักที่ปลูกเองนะคะ ปลูกรอบๆ บ้านตรงนี้นะคะ ก็ทำรายได้ให้ครอบครัวนะคะ ก็ถือว่าทำรายได้ให้เยอะอยู่ค่ะ เพราะว่าไปขายอาทิตย์หนึ่งก็ 3 วันบ้าง 2 วันบ้างนะคะ ผักนะคะมีอะไรบ้างนะคะ มาดูกันใกล้ๆ ค่ะ มะละกอนะคะ ท่านผู้ชมคะ ก็ปลูกครั้งเดียวนะคะ ก็เก็บได้แล้ว อย่างเช่นฮอลแลนด์อันนี้นะคะ ก็สองรุ่นแล้วนะคะ เก็บลูกสุก แล้วก็จะเป็นพวกมะละกอห่ามนะคะ ไว้ตำ แล้วก็มะละกอดิบค่ะ อย่างนี้ลูกค้าจะชอบนะคะ ก็ทำกำไรก็ได้เยอะค่ะ เพราะว่าปลูกครั้งเดียว ง่ายๆ นะคะ ผักพวกนี้ไม่ยุ่งยาก นี่เลยค่ะ เจ้านี่ค่ะ มาดูนี่ค่ะ นี่คือตำลึงนะคะ ตำลึงปลูกครั้งเดียวนะคะ ปลูก 2 ปีแล้ว ขอให้น้ำหยดค่ะ ให้น้ำตลอดนะคะ ไม่ได้ลงทุนเยอะนะคะ มีแต่กำไรเนื้อๆ เลยค่ะนี่ <laughs> ตำลึงค่ะ นี่อีกตัวนะคะ ผักประจำสวนนะคะ ชะอม ชะอมวันนี้ก็น่าจะเฉพาะชะอมนะคะ ขายได้ก็ประมาณ 80 บาทนะคะ กำละ 5 บาท ก็มีแต่กำไรนะคะ ปลูกครั้งเดียว ปลูกแล้วก็ตัด ตัดแล้วก็ปลูก ตัด ตัดนะคะ ไม่ได้ปลูกนะ ตัดแล้วก็ให้น้ำธรรมดา ปุ๋ยก็ไม่ได้ให้อะไรเลย นี่ค่ะ อีกตัวค่ะ พริกค่ะ อันนี้เป็นพริกขี้หนูขาวนะคะ ที่ถ่ายไปแล้วหลายคลิปนะคะ ก็ยังเก็บผลผลิตได้เหมือนเดิมค่ะ มีหลายรุ่นนะคะ รุ่นที่สุกแล้วนี่ แล้วก็รุ่นลูกดิบนี่ค่ะ แต่อันนี้ก็คือจะเก็บรวมนะคะ ลูกค้าจะไว้ตำส้มตำแล้วก็ทำน้ำพริก มาดูนี่ค่ะ อันนี้ยิ่งกำไรเยอะค่ะ หน่อข่าอ่อนค่ะ ปลูกได้ 3 ปีค่ะ อาทิตย์ละครั้งนะคะ นี่นะคะ อาทิตย์ละครั้งนะคะ ตัดหน่อได้อาทิตย์ละครั้งเลย แล้วก็มีตะไคร้ค่ะ ตะไคร้ ตะไคร้ก็ปลูกไว้ไม่ได้ดูแลอะไรมากมาย มาดูนี่ค่ะ ฟักทองนะคะ ฟักทองปลูกไว้รู้สึกว่าจะเป็นอยู่ที่สี่เครือนะคะ เก็บทั้งหมด 24 ลูก ลูกอย่างนี้ก็ 30 บาทนะคะ แล้วก็ลูกใหญ่ 40 บาทค่ะ มีตอนนี้เก็บไปแล้ว 24 ลูก อันนี้รุ่นสุดท้ายแล้ว แต่นี่เลยค่ะ สวยๆอย่างเงี้ยนะคะ ดอกไม้กินได้ค่ะ อันนี้ปลูกรอบบ้านนะคะทำนั่นให้ด้วยก็คือใส่เสาใส่เสาให้เขาก็จะเป็นไม้เครือนะคะ ออกดอกขจรนี่ออกดอกทั้งปีนะคะ ไม่ได้ออกครั้งเดียวนะคะ เก็บทั้งปีเลยค่ะ แต่ว่าปลูกครั้งเดียวนะคะ ผักพวกนี้นะคะ มีแต่กำไรทั้งนั้นเลยนะคะ เพราะว่าปลูกครั้งเดียวเก็บได้ทั้งปีตลอดปีด้วยค่ะ ทั้งชะอมแล้วก็ตำลึงนะคะ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวตามไปดูที่ตลาดนัดนะคะ ว่าบรรยากาศการขายจะเป็นยังไงค่ะ
ได้จังไหนครับ
ได้แล้วคันเจ้า คันได้ มือได้เลย 10 บาท
คือเจ้าของกล้วย
อันนี้15 บาทค่ะ กำละ 5 บาท เอาอันไผ่ตัวน้ำบัก ขอบคุณค่ะด้วยลูก ท่านผู้ชมคะ ตอนนี้นะคะ เหลือแค่ตำลึงกำเดียวนะคะ แล้วก็ข่ากำเดียวค่ะ แล้วก็จะกลับบ้านแล้วค่ะ เพราะว่าวันนี้ฝนจะตกค่ะ ดูแล้วน่าจะตก จะกลับบ้านแล้วค่ะ